เชื่อว่าทุกๆคนที่กำลังมองหาซื้อคอนโด อาจจะเกิดคำถามขึ้นในใจว่า เอ๊ะ เงินเดือนเท่านี้สามารถกู้ซื้อคอนโดได้เท่าไหร่ จะต้องพึ่งป๋าไหม
หลายคนอาจจะเคยเห็นอินโฟกราฟิกเงินเดือนเท่านี้สามารถกู้ซื้อคอนโดได้เท่าไหร่ในอินเทอร์เน็ต ซึ่งให้ได้น้อยมาก แต่คุณรู้ไหมว่าคุณสามารถที่จะกู้ได้มากกว่านั้นอีก
วันนี้รายการ Living Out Loud by Estopolis จะมาบอกว่าเงินเดือนเท่านี้สามารถกู้ซื้อคอนโดสูงสุดได้เท่าไหร่ เชื่อว่าคนที่ต้องการซื้อคอนโดหลาย ๆ คนคงจะงง ๆ กับวิธีการคิดของธนาคาร ว่าเงินเดือนเท่านี้สามารถกู้ซื้อคอนโดได้เท่าไหร่ และก็อาจจะมีหลาย ๆ คนเคยเห็นตารางที่บอกว่าเงินเดือนเท่านี้กู้ซื้อคอนโดได้สูงสุดเท่าไหร่ตามอินเทอร์เน็ต ซึ่งทางทีมงาน Living Out Loud by Estopolis พบว่าส่วนใหญ่ที่เราเคยเห็นมาผิดหมดเลยค่ะ เพราะตารางเหล่านั้นจะคิดจากความสามารถในการผ่อนต่อเดือนของเราแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเท่านั้น ทั้งที่จริงๆแล้วธนาคารให้เรามีภาระในการผ่อนคอนโดต่อเดือนได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สุทธิต่อเดือนเลยค่ะ
เห็นไหมครับว่าทำไมถึงผิด อย่างแรกเลยเนี่ยธนาคารคิดความสามารถในการกู้สินเชื่อ โดยดูจากรายได้สุทธิต่อเดือนนะครับ ไม่ใช่เงินเดือน เงินเดือนเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบหนึ่งในการคิดรายได้สุทธิเท่านั้น อย่างที่สองนะครับ คือธนาคารจะยอมให้เราผ่อนต่อเดือนสูงสุดได้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สุทธินะครับ ไม่ใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ใช่ หนึ่งในสาม ของเงินเดือนด้วย ซึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสาม ของรายได้เป็นคำแนะนำในการบริหารเงินนะครับ เพื่อจะได้ไม่ช็อตจนเกินไป
สรุปว่าทั้งหมดทั้งมวลคีย์ได้ในการคำนวณว่าจะกู้ซื้อคอนโดได้เท่าไหร่ อยู่ที่ว่าเรามีรายได้สุทธิต่อเดือนเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ รายได้สุทธิคือรายได้ที่มีการคำนวณเงินได้ของเราจากช่องทางต่างๆ ตามกฎเกณฑ์ของธนาคาร ลบด้วยภาระหนี้เฉลี่ยต่อเดือนของเราครับ และสาเหตุที่อินโฟกราฟิกเหล่านั้นใช้เงินเดือนมาคิดเลยนะครับ เพราะว่าเงินเดือนธนาคารจะนำมาคิดเป็นรายได้สุทธิให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ยกตัวอย่างถ้าเราเงินเดือน สองหมื่น ธนาคารก็จะคิดเป็นรายได้สุทธิที่ สองหมื่น บาทเลย แต่ถ้าเป็นรายได้อื่นๆ อย่าง โอ ที Commission Bonus ก็จะขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์ของแต่ละธนาคาร อาจจะให้ให้บางส่วนหรือไม่ให้เลยนะครับ
อืม
เมื่อได้รายได้สุทธิแล้วนะครับ ทางธนาคารจะมีการคำนวณร่วมกับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารนั้นๆ ทั้งแบบ Fixed Rate และแบบลอยตัว โดยอิงจากอัตราดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ หรือ เอ็ม อาร์ อาร์ พร้อมทั้งจำนวนงวดในการผ่อนชำระ ออกมาเป็นความสามารถสูงสุดในการกู้คอนโดของเราครับ
ดูยากอะค่ะคุณพี่ น้องขอวิธีง่ายๆได้ไหมคะ น้องจะได้เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปหาคนมาหารคอนโดด้วยกัน
หารหรือว่ากู้ร่วมเอาจริงๆ
กู้ร่วมสิคะได้ทั้งคอนโดและก็ได้ทั้งสามีอะค่ะ
รายการ Living Out Loud by Estopolis ของเรานะครับ ก็จะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย เทปนี้เราจะนำเสนอรายได้สุทธิเท่านี้จะสามารถกู้ซื้อคอนโดได้เท่าไหร่ แอมเองจะได้มีเวลาไปสไลด์ Tinder หาคนมากู้ร่วมเนาะ
อ๋อ ไม่เล่นค่ะน้องเล่น Perch เก้าแปด
ไอ ซี คิว ไหม
โพสจัง
สำหรับวิธีแรกนะครับ เป็นวิธีที่เราชอบมากที่สุดเลย เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายๆเนาะ เราชอบอะไรง่าย
หรือขี้เกียจนั่นเอง
ๆ วิธีนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ตีไปเลยว่าธนาคารให้หมื่นละล้าน รายได้สุทธิของเราอยู่ที่เท่าไหร่หมื่น เราก็สามารถกู้ได้เท่านั้นล้านบาทครับ
ยกตัวอย่างค่ะถ้าเรารายได้สุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเราสามารถกู้ได้สูงสุดประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาทรายได้สุทธิ สามหมื่น ก็กู้ได้ สามล้านบาทค่ะ ง่ายเวอร์
คุณผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าหมื่นละล้านมาได้ยังไง มันมาจากการคำนวณในวิธีถัดไปครับ วิธีที่สองเลยนะครับ วิธีนี้จะมีความยุ่งยากนิดหน่อย แต่ว่าจะทำให้เราเข้าใจการคิดในหลายๆส่วนเลย สูตรก็คือความสามารถในการผ่อนสูงสุดต่อเดือน หารด้วยอัตราการผ่อนชำระต่อเดือนต่อวงเงินกู้หนึ่งล้านบาท ก็จะออกมาเป็นความสามารถสูงสุดในการกู้ในหน่วยล้านบาทนะครับดังนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยเราต้องรู้ความสามารถในการผ่อนสูงสุดต่อเดือนก่อน และอันดับที่สองเนี่ยเราก็จะต้องรู้อัตราการผ่อนชำระต่อเดือนต่อวงเงินกู้หนึ่งล้านบาทของเราด้วย ถึงจะเอามาคำนวณได้นะฮะ เริ่มต้นที่ตัวแรกเลยนะครับ เราจะมาหาความสามารถสูงสุดในการผ่อนต่อเดือนของเราก่อน ซึ่งธนาคารจะให้ความสามารถสูงสุดในการผ่อนชำระต่อเดือนของเราเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สุทธิครับ
หรือง่ายๆนะคะก็เอา ศูนย์จุดเจ็ด คูณรายได้สุทธิยกตัวอย่างค่ะถ้าเรามีรายได้สุทธิต่อเดือนอยู่ที่ สองหมื่น บาทก็ผ่อนต่อเดือนได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทรายได้สุทธิต่อเดือน สามหมื่น บาทก็ผ่อนได้สูงสุดต่อเดือนอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท อืมถ้ากู้เต็มกำลังก็เหลือใช้จ่ายน้อยเหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นสิแอม เพราะบางธนาคารเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น developer ชั้นนำห้าอันดับแรกของไทยเนี่ย จะยอมให้เรามีภาระในการผ่อนต่อเดือนได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สุทธิเลยนะครับ เพราะว่าธนาคารมีความมั่นใจ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราผ่อนไม่ไหวเนี่ย โดนธนาคารยึดไป คอนโดเหล่านั้นเนี่ยก็จะสามารถเอาไปขายต่อได้ราคา แล้วก็มีคนซื้อต่อ
โหให้ตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเงินใช้อยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเองเหรอคะ อย่างนี้ถ้ากู้เต็มกำลังก็อาจจะหนักเลยนะคะคุณพี่เดี๋ยวจะค่าเดินทางค่าฟิตเนสค่าเครื่องสำอางค่าผู้ค่าอื่นๆอีกอะเยอะแยะไปหมดเลยอะ
แต่ของแอมเนี่ยเป็นเงินเดือนไง ธนาคารก็จะนำมาคิดเป็นรายได้สุทธิให้ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สมมุติว่าถ้าแอมเงินเดือน ห้าหมื่น
ซึ่งไม่น่าจะถึง
แอมก็จะมีรายได้สุทธิอยู่ที่ ห้าหมื่น บาททันที แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยรายได้หลักของเขาเป็นค่าคอมมิชชั่น คุณผู้ชมครับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยธนาคารจะคิดเป็นรายได้สุทธิอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สมมุติว่าเราได้ค่าคอมมิชชั่น หกหมื่น บาทต่อเดือน ธนาคารก็จะคิดเป็นรายได้สุทธิอยู่ที่ สามหมื่น บาทเท่านั้น ผ่อนต่อเดือน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สุทธิ ก็เหลือเงินใช้จ่ายเกือบเดือนละ สี่หมื่น บาท เพราะรายได้เขาเยอะนะครับ แต่ว่าธนาคารไม่ได้คิดให้เต็ม มันเป็นเงื่อนไขของธนาคาร
อืม อ๋อ แบบนี้นี่เอง แล้วยังไงต่อคะคุณพี่ พอเรารู้ความสามารถในการผ่อนต่อเดือนแล้ว
ต่อมาครับเป็นอัตราในการผ่อนต่อเดือน ต่อวงเงินกู้ หนึ่งล้านบาท เราจะผ่อนต่อเดือนที่เท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารนั้นๆ และระยะเวลาในการกู้ของเรา ซึ่งอัตราดอกเบี้ยของธนาคารสำหรับการกู้สินเชื่อซื้อคอนโดนะครับ จะมีแบบ Fixed Rate ซึ่งมักจะเป็นดอกเบี้ยที่ไม่แพง แล้วก็มีโปรโมชั่นใน สาม ปีแรกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นดอกเบี้ยแบบลอยตัว โดยอ้างอิงจากอัตราดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ หรือ เอ็ม อาร์ อาร์ ซึ่งการคำนวณเนี่ยก็จะมีความยุ่งยากมากในการที่จะเอามาคำนวณร่วมกัน ดังนั้นเราจะไม่คำนวณเอง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะ
ไปที่เว็บไซต์ของเราได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ เข้าไปดูคอนโดในเว็บไซต์ Estopolis ได้เลย ในทุกๆหน้าของรายละเอียดโครงการคอนโดเนี่ย ทางเว็บไซต์ของเราจะมีโปรแกรมคำนวณสินเชื่อแทรกเอาไว้ คุณผู้ชมครับ สิ่งแรกที่เราต้องกรอกเลยนะครับ ก็คือวงเงินกู้ หนึ่งล้านบาท ตามมาด้วยระยะเวลาในการกู้ คุณผู้ชมอาจจะมองว่าเป็น สามสิบ ปี แต่
แต่อะไรคะ
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ในบางธนาคารโดยเฉพาะธนาคารเอกชนเนี่ย การผ่อน สามสิบ ปี เป็นชื่อแพ็กเกจนะครับ จริงๆแล้วอาจจะผ่อนอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีก็ได้นะครับ ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าทางธนาคารเนี่ยมีการคำนวณเรื่องอัตราเงินเฟ้อเอาไว้ด้วย ดังนั้นเนี่ยเมื่อย่นระยะเวลาการผ่อนจาก สามสิบ ปีไปเป็น ยี่สิบห้า ปีเนี่ยทำให้เราเนี่ยต้องผ่อนต่อเดือนเนี่ยสูงขึ้น
อุ๊ยตายนางกินละเอียด แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเงินเฟ้อเนี่ยก็คือเรื่องของค่าเงินที่ลดลงนะคะ ซึ่งธรรมชาติของมันมักจะลดลงเสมอตามเวลาที่ผ่านไป เช่น เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเรากินก๋วยเตี๋ยวชามละ ยี่สิบ บาท แต่ทุกวันนี้คือ สี่สิบ บาท ต้องใช้เงินมากขึ้นในการซื้อของชิ้นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยเงิน หนึ่ง ล้านที่เรายืมธนาคาร แล้วผ่อนพร้อมดอกเบี้ยในวันนี้ อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า อาจจะมีค่าเท่ากับเงินแค่ ห้าแสน บาทก็ได้ค่ะ และแบบนี้จะกรอก สามสิบ ปีหรือว่า ยี่สิบห้า ปีดีแหละคะคุณพี่
จริงๆแล้วนะแอม อันนี้มันแล้วแต่ธนาคาร ถ้าเป็นธนาคารรัฐนะครับคุณผู้ชมจะไม่คิดเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ ดังนั้นเนี่ยสามสิบ ปีก็คือผ่อน สามสิบ ปี แต่ถ้าเป็นธนาคารเอกชนอาจจะมีการคิดอัตราเงินเฟ้อเข้าไปด้วย
อื
ก็จะผ่อนที่ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ม งั้นถ้าไม่เลือกธนาคารเนี่ยก็เน้นที่ ยี่สิบห้า ปีไว้ก่อนเนี่ยครอบคลุมทั้งหมด
อ่า ถูกต้องเลยจ้ะ อัตราดอกเบี้ยตัวนี้นะครับเป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยตลอดระยะเวลาของสัญญาเลยนะครับก็เอามาเฉลี่ยกันได้เท่าไหร่ก็ใส่ลงไปได้เลย
อันนี้น่าจะเป็นปัญหาแล้วล่ะค่ะคุณพี่ เวลากู้คอนโดเนี่ย ดอกเบี้ยธนาคารส่วนใหญ่ใน สาม ปีแรกอาจจะน้อยหน่อย จะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือก็จะขึ้นอยู่กับ เอ็ม อาร์ อาร์ หรือ เอ็ม แอล อาร์ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เอ็ม แอล อาร์ นะคะอยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่นะคะธนาคารเนี่ยไม่ได้คิดเต็มหรอกค่ะ จะมีลดให้บ้าง เช่น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่งบ้าง ลบ ศูนย์จุดห้า บ้าง ขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคาร งั้นถ้าเราไม่ได้เลือกธนาคาร หรือรู้โปรโมชั่นไว้ก่อนเนี่ย จะใส่เลขอะไรดีคะ
แนะนำว่าประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยของแต่ละธนาคารเนี่ยก็ไม่เกิน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเราใส่น้อยจนเกินไปเนี่ยจะทำให้เวลาคำนวณออกมาเนี่ยเราได้ความสามารถในการกู้ที่สูงขึ้น แต่ว่าอาจจะสูงเกินกว่าที่ธนาคารเนี่ยยอมให้เรากู้ก็ได้
อ๋อ ก็จะกลายเป็นกู้ไม่ผ่าน กู้ได้ไม่เต็ม แล้วก็ต้องวิ่งหาเงินส่วนต่างอะสิคะ
ทีนี้นะครับเราก็เริ่มคำนวณได้เลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่เลือกธนาคารนะครับ ก็ใส่ไปเลย ยี่สิบห้า ปี อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยคือ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็วงเงินกู้ หนึ่งล้านบาท คำนวณออกมาแล้วก็จะออกมาเป็น
หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาทต่องวดค่ะ
แต่มันเป็นตัวเลขที่จำยากเกินไป ดังนั้นเราจะปัดขึ้นไปเลยครับ เป็น เจ็ดพัน ถ้วนๆ จำง่ายขึ้นเนาะ ก็เหมือนที่เราเคยได้ยินนะแอม คือผ่อนล้านละ เจ็ดพัน
แอมก็เคยได้ยินล้านละ หกพัน บาทเหมือนกันนะคะ
อืม ผ่อนล้านละ หกพัน นะแอม น่าจะมาจากการใส่ตัวเลขผ่อนระยะเวลา สามสิบ ปี แล้วก็ดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งอาจจะมาจากธนาคารของรัฐนะครับคุณผู้ชม ธนาคารของรัฐเนี่ยดอกเบี้ยเฉลี่ยมันจะต่ำกว่า และระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยจะเป็น สามสิบ ปีเลยนะครับ แต่ว่าในการคิดคำนวณรายได้สุทธิเนี่ยอาจจะมีความเข้มงวดมากกว่าธนาคารเอกชนครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามีตัวเลขครบแล้ว เราก็จะมาเข้าสูตรกันเลยเนาะแอม นะฮะ สูตรก็คือความสามารถสูงสุดในการผ่อนต่อเดือน นะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สุทธิ แล้วก็หารด้วยอัตราการผ่อนต่อเดือนต่อวงเงินกู้ หนึ่งล้านบาท ซึ่งตอนนี้มันเป็น เจ็ดพัน บาทนะครับ เมื่อหารออกมาแล้วก็จะเท่ากับ วงเงินกู้สูงสุดที่เราจะสามารถกู้ได้ในหน่วยล้านบาท
ค่ะ ยกตัวอย่างเพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะมีรายได้สุทธิอยู่ที่ สามหมื่น บาท ธนาคารเนี่ยจะยอมให้ผ่อนต่อเดือนสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะของรายได้สุทธิ นั่นก็คือเท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท เราก็เอา สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยตั้งได้เลย แล้วก็หารด้วย เจ็ดพัน ค่ะ ก็จะได้ สาม ซึ่งหมายถึงคุณผู้ชมสามารถกู้ได้สูงสุดประมาณ สาม ล้านบาทนะคะ สำหรับระยะเวลาผ่อนเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนั่นเองค่ะ อุ๊ย ได้เท่ากับวิธีแรกหมื่นละล้านพอดีเลยค่ะ
ใช่แล้วขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้วิธีไหน แต่คุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมเลือกใช้วิธีที่สองนะครับ ข้อดีของมันก็คือคุณผู้ชมสามารถกำหนดได้เลยว่าคุณผู้ชมอยากจะผ่อนที่เท่าไหร่ สมมุติว่าคุณผู้ชมรายได้สุทธิอยู่ที่ สามหมื่น บาท แต่อยากผ่อน แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุณผู้ชมก็เอา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็หารด้วย เจ็ดพัน ทีเนี้ยมันก็จะออกมา สองจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท คุณผู้ชมก็ไปหาคอนโดราคา สองจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท นะครับ
หืม เก๋อะเลิศเลิศนะคะ ถ้าอยากผ่อนเท่าไหร่ก็ไปหาซื้อคอนโดราคาเท่านั้น รับรองไม่แน่น ไม่ตึง ไม่ช็อตค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวเลขที่ได้ออกมาเนี่ยยังเป็นการประมาณการคร่าวๆนะครับ เพราะว่าแต่ละธนาคารเนี่ยมีกฎเกณฑ์ที่ต่างกันนะครับ เช่นการคิดรายได้สุทธิ หรือว่าการคิดเรื่องของภาระหนี้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อคำนวณได้แล้วพยายามเลือกคอนโดที่ราคาต่ำกว่าที่เราคำนวณได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกสูงเกินไปเนี่ย ถ้าเกิดธนาคารอนุมัติได้น้อยกว่านั้นอาจจะทำให้เราต้องหาเงินมาเพิ่มในส่วนต่างหรือว่าอาจจะต้องทิ้งใบจองเลยก็ได้นะครับ
โอเคค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะคำนวณความสามารถในการกู้กันได้แล้วใช่ไหมคะ
ยังครับ
อ้าว
เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกไงว่าเราจะกู้เท่าไหร่ ธนาคารจะดูจากรายได้สุทธิ ซึ่งรายได้สุทธินะครับ ทางธนาคารเขามีวิธีการคำนวณอยู่ เขาอาจจะรวมค่า โอ ที ค่าคอมมิชชั่น ค่าเดินทาง ค่าเบี้ยประชุมต่างๆซึ่งตรงนี้ไอ้ค่าพวกนี้เราจะไปบวกตรงๆก็ไม่ได้ด้วย และอีกอย่างหนึ่งจะมีส่วนของหนี้ด้วย ซึ่งก็จะมีวิธีการคิดเหมือนกัน
แต่เทปนี้แอมว่าแอมหัวไหม้แล้วอะค่ะ คำนวณเยอะเกิน ยกไปเทปหน้าแล้วกันนะคะ
โอเค คุณผู้ชมครับสำหรับตอนหน้านะครับ เราจะแยกออกเป็นสองตอนนะครับ เพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งก็จะมีหนึ่งนะครับ คือตอนคำนวณรายได้นะครับ เช่น ค่า โอ ที ค่าคอมมิชชั่น ค่าตำแหน่งต่างๆ จะบวกเป็นยังไง ธนาคารคิดให้เท่าไหร่กันแน่นะครับสองก็คือการคำนวณภาระหนี้นะครับ คือหนี้ต่างๆที่เราจะต้องจ่ายในแต่ละเดือน หนี้ตัวไหนที่ธนาคารคิดบ้าง และคิดยังไงนะครับ
พ่วงเทปที่สามไปด้วยเลยค่ะ วิธีการจัดการกับหนี้เพื่อยื่นกู้ให้ผ่าน แบบว่า หมุนแบบนี้ บีก็ทำไม่ได้ คริสเหรอ อยู่หวังเลย ได้ไหม
โอเคได้เลย คุณผู้ชมครับ อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ YouTube Channel ของพวกเราด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะทำให้คุณผู้ชมอยู่คอนโดได้แบบ Live Out Loud นะครับ
ถ้าอย่างนั้นสำหรับเทปนี้พวกเราขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
สรุปรูปตึงสั้นๆง่ายๆค่ะ วิธีการหาว่ารายได้สุทธิเท่านี้ กู้คอนโดได้เท่าไหร่ วิธีแรก คิดแบบรวดเร็วว่า ธนาคารให้กู้หมื่นละล้าน รายได้สุทธิเท่าไหร่หมื่นต่อเดือน ก็กู้ได้เท่านั้นล้านบาท เช่น รายได้สุทธิ สามหมื่นห้าพัน บาท ก็กู้ได้ สามจุดห้า ล้านบาทค่ะ วิธีที่สอง ความสามารถในการชำระสินเชื่อคอนโด ซึ่งสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สุทธิ หารด้วย เจ็ดพัน ซึ่งเป็นอัตราการผ่อนต่อเดือนต่อวงเงินกู้ หนึ่ง ล้านบาท ในระยะเวลาการชำระ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี จะได้ความสามารถสูงสุดในการกู้ในหน่วยล้านบาท ยกตัวอย่าง รายได้สุทธิ สี่หมื่น บาท จะมีความสามารถสูงสุดในการชำระสินเชื่อซื้อคอนโด สองหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน หาร เจ็ดพัน จะได้ สี่ ซึ่งหมายถึงสามารถกู้ได้ สี่ ล้าน สำหรับระยะเวลาการผ่อนชำระ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีค่ะ
คุณพี่คะ darling ของหนูอะค่ะ จะกู้ซื้อคอนโดให้หนู salary ก็หกหมื่นค่ะ ส่วนโบนัสก็อีกหกแสนเองค่ะ หนูกังวลจังเลยอะค่ะ ว่าจะกู้ผ่านหรือเปล่า ดูสิคะคุณพี่ คอนโดสวยไหม
ปวดผัวละสิ รู้เลย
เป็นไงล่ะ อิจฉาละสิ ไม่สวยก็แบบนี้แหละ ไม่มีคนเปย์
ยินดีด้วยนะคะคุณน้อง พี่อะอิจฉาคุณน้องจริงๆเลยค่ะ แต่ ธนาคารเนี่ยเขาไม่ดูแค่เงินเดือนอย่างเดียวนะคะ ถ้าบริษัทของแฟนคุณน้องเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย หรือว่าเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย ธนาคารเขาก็ไม่ให้กู้นะคะ หกหมื่นที่ว่าเนี่ยเป็นฐานเงินเดือนอย่างเดียว หรือว่ารวมค่าคอมมิชชั่นด้วยคะเพราะว่าถ้ารวมค่าคอมมิชชั่นเนี่ยธนาคารเขาไม่คิดให้เต็มนะคะ ส่วนโบนัสที่ว่าเนี่ยถ้าได้ไม่ครบสองปี ธนาคารเขาก็ไม่เบลอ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 คิดให้หรอกนะคะ พี่เลยเป็นห่วงคุณน้องจริงๆเลยค่ะ มีอะไรก็ปรึกษาคุณพี่ได้นะคะ จะขายดาว หรือทิ้งใบจอง ก็บอกกันก่อนนะคะ